สวัสดีค่ะเจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะในช่อง Keetar Studio นะคะค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio ค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้าก็จะมีเรื่องหลายๆเรื่องนะคะที่จะมาพูดแล้วก็มาแชร์ให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้รับฟังกันนะคะเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะเรื่องแรกนะคะ ค่ะต้าก็มีอยู่ห้าข้อด้วยกันนะคะที่จะเอามาแนะนำแล้วก็มาแชร์ให้กับทุกๆท่านนะคะที่เจอปัญหานะคะอยู่ในห้าข้อนี้นะก็สามารถที่จะไปทำตามที่ต้าได้แนะนำไปเลยก็ได้นะคะค่ะเรื่องแรกนะคะก็จะเป็นในเรื่องของนะคะกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์นะคะก็คือกลุ่มสีเหลืองนั่นเองนะคะคือกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์นะคะแต่ว่าชื่อบัญชีและก็ชื่อนามสกุลไม่ถูกต้องตรงกันนะคะหลังจากที่ได้เข้าไปทำการแก้ไขบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะแต่เชื่อว่าทุกท่านก็เข้าไปแก้ไขแล้วแหละนะคะผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนไว้รอแล้วนะคะแต่อยู่ที่ว่านะคะทางกระทรวงการคลังนะคะจะอนุมัตินะคะเปลี่ยนสถานะให้ไปอยู่ในสถานะสีเขียวเพื่อที่จะรอรับเงินตอนไหนแค่นั้นเองนะคะคือสถานะนี้นะคะทางกระทรวงการคลังแจ้งออกมาว่ามีปัญหาเยอะมากที่สุดนะคะอยู่ประมาณที่หนึ่งล้านรายตอนนี้นะคะและก็ยังคงรอรับเงินอยู่นะคะซึ่งคาดว่าในวันที่สิบห้าก็คือในวันพรุ่งนี้นะคะจะเร่งดำเนินการโอนเงินให้กับคนกลุ่มนี้นะคะเราก็มารอลุ้นกันว่าเราจะอยู่ในวันพรุ่งนี้หรือเปล่านะคะและก็พรุ่งนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายนะคะที่จะทำการโอนเงินในสัปดาห์นี้นะคะเราก็มารอดูว่าเสาร์อาทิตย์นี้เขาจะทำการโอนเงินให้กับผู้ที่ยังไม่ได้รับเงินหรือไม่นะคะค่ะนี่ก็คือจะเป็นเรื่องแรกนะคะก็สำหรับใครที่กำลังรอเปลี่ยนสถานะอยู่นะคะก็เป็นกำลังใจให้เช่นเดิมนะคะ ซึ่งทางกระทรวงการคลังนะคะก็บอกว่าจะทำการโอนให้แล้วเสร็จใน สิบสี่จุดสี่ ล้านคนนะคะซึ่งก็เป็นยอดที่เยอะอยู่เช่นกันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับเงินวันนี้นะคะก็รอลุ้นในพรุ่งนี้เช้านะคะก็ ดูว่าข้อความจะเข้ามาแจ้งเราตอนไหนนะคะค่ะในส่วนของข้อที่สองเราไปฟังกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับข้อที่สองนะคะทางกระทรวงการคลังก็ได้ชี้แจงแนะนำมาว่าหากเกิดว่าใครมีปัญหาเกี่ยวกับบัญชีนะคะไม่ว่าจะเป็นการผูกพร้อมเพย์ไม่เป็น โอนเงินแล้วโอนเงินมาไม่สำเร็จนะคะแล้วโอนเงินโอนเงินสำเร็จแต่ว่าหาเงินไม่เจอนะคะทางกระทรวงการคลังก็แจ้งมาว่าสามารถที่จะเข้าไป ร้องทุกข์นะคะร้องเรียนนะคะหรือขอคำแนะนำได้นะคะกับธนาคารของรัฐไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสินธนาคารธกสและก็ธนาคารกรุงไทยนะคะคือท่านสามารถที่จะเข้าไปสอบถามหรือโทรไปสอบถามจากสามธนาคารนี้ได้นะคะเพราะว่าเป็นธนาคารของรัฐเขาก็อาจจะช่วยเหลือในการที่จะทำการผูกพร้อมเพย์ให้กับท่านได้นะคะหากกรณีที่ท่านเจอปัญหาเหล่านี้หากกรณีที่เราผูกพร้อมเพย์ไม่เป็นว่าจะทำยังไงหรือยังไงแล้วให้ทางธนาคารตรวจสอบให้ก็ได้นะคะใครที่ทำไม่เป็นก็สามารถที่จะโทรไปสอบถามสามธนาคารนี้ได้หรือธนาคารอื่นก็ให้คำตอบได้เช่นกันนะคะแต่ว่าสามธนาคารนี้เป็นธนาคารของรัฐเขามีสิทธิ์ที่จะช่วยเหลือเราได้เต็มที่นะคะ ค่ะในส่วนของข้อที่สามนะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของการปิดรับร้องเรียนนะคะก็คือตอนนี้ทางกระทรวงการคลังก็ได้ประกาศออกมาแล้วว่านะคะในวันที่สิบห้าพฤษภาคมนี้นะคะทางกระทรวงการคลังจะปิดรับเรื่องร้องเรียนนะคะจากพี่น้องประชาชนนะแต่ทีนี้ทางกระทรวงการคลังนะคะก็ได้พิจารณาแล้วว่าจะทำการนะคะเตรียมจัดเตรียมนะคะให้กับทางธนาคารนะคะที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะคะก็คือธนาคารสามธนาคารในข้อที่สองนะคะก็คือธนาคารออมสินธนาคารธกส และก็ธนาคารกรุงไทยนะคะเพื่อที่จะรับเรื่องร้องเรียนนะคะให้กับพี่น้องประชาชนที่เจอปัญหานะคะเกี่ยวกับ การขอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนี้นะคะรวมไปถึงผู้ที่ได้ รับสิทธิ์แล้วแต่ว่ายังคงรอรับเงินเยียวยานี้อยู่นะคะคือทางกระทรวงการคลังก็ได้ขยายระยะเวลาในการรับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนนะคะซึ่งจะเริ่มในวันจันทร์ที่สิบแปดพฤษภาคมนี้นะคะจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมนะคะหากใครนะคะที่มีข้อ ข้องใจหรืออยากจะสอบถามอะไรก็สามารถที่จะเข้าไปร้องเรียนสอบถามข้อแนะนำจากทางธนาคาร ออมสินธนาคารกรุงไทยแล้วก็ธนาคารธกสได้นะคะซึ่งจะเริ่มในวันจันทร์ที่สิบแปดพฤษภาคมนี้นะคะค่ะต่อไปก็จะเป็นข้อที่สี่นะคะก็คือสำหรับผู้ที่ ไม่ได้รับสิทธิ์นะคะก็คือท่านก็สามารถที่จะไปร้องเรียนได้นะคะเช่นกันกับทางธนาคารทั้งสามธนาคารนะคะหากเกิดว่าท่านอยู่ต่างจังหวัดนะคะแล้วธนาคารอยู่ไกลนะคะก็สามารถจะไปร้องเรียนได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมนะคะก็ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอนะคะหรือใครอยู่ในตัวจังหวัดก็สามารถที่จะไปร้องเรียนได้นะคะหากเกิดว่ามีความเห็นว่ามันไม่เป็นธรรมนะคะในการตัดสิทธิ์เรานะคะหากกรณีที่ใครได้ รับข้อความว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์นะคะก็สามารถที่จะไปยื่นนะคะร้องขอความเป็นธรรมได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมประจำจังหวัดหรือศูนย์ดำรงธรรมที่ประจำอำเภอนะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ต้ามาแนะนำ ค่ะส่วนข้อสุดท้ายนะคะก็คือหลังจากที่ท่านได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งมานะคะบอกว่าให้นำส่งเอกสารเพิ่มเติมซึ่งกลุ่มที่นำส่งเอกสารเพิ่มเติมเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่ สี่แสน รายนะคะคือ หากเกิดว่าได้รับข้อความแล้วนะคะ แต่ยังไม่มีการได้นำส่งเอกสารให้เร่งดำเนินการนะคะ คือทางกระทรวงการคลังเนี่ยเขาจะปิดระบบเพื่อที่จะนำส่งเอกสารข้อมูลเพิ่มเติมในวันพรุ่งนี้เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาหรือเที่ยงคืนของวันพรุ่งนี้นะคะ หากเกิดว่าท่านส่งไม่ทันนะคะ ก็มีโอกาสที่จะโดนตัดสิทธิ์ได้นะคะ คือไม่มีสิทธิ์ที่จะมายื่นทบทวนสิทธิ์แล้วไม่มีสิทธิ์ที่จะมายื่นหรือไม่มีสิทธิ์ที่จะลงทะเบียนใหม่นะคะ เพราะว่าทางกระทรวงการคลังก็ยังไม่ได้เปิดนะคะ ไม่ยังไม่ได้เปิดรอบที่สองนะคะ เพื่อที่จะลงทะเบียนรอบใหม่นะคะ ฉะนั้นแล้วใครที่อยู่ใน สี่แสน รายนี้นะคะ เร่งดำเนินการภายในวันพรุ่งนี้เท่านั้นนะคะ ไม่งั้นท่านจะโดนตัดสิทธิ์ได้นะคะ ค่ะสำหรับ ห้า ข้อนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่กำลังเจอปัญหาอยู่นะคะ ส่วนมากก็จะเจอปัญหาที่โดนตัดสิทธิ์ไปแล้วจะทำยังไงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ระบบได้ทำการปิดยื่นขอทบทวนสิทธิ์แล้วนะคะ ท่านก็สามารถที่จะไปที่ศูนย์ดำรงธรรมได้นะคะ เพื่อที่จะร้องเรียนให้เตรียมเอกสารไปให้ครบนะคะ แล้วก็ไปยื่นร้องเรียนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามารับฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ